เราจะไปช่วยกันปราบไททันแคมเมราด้วยกันนะ นี่ขาสไปเดอร์อย่างตึง นี่เป็นไงขาอย่างยาว เลเซอร์ อะไรอ่ะ สวัสดีครับด็อกเตอร์ สวัสดี หัวหน้าจี
สปิเกอร์แมนมาด้วย แต่ตอนนี้สปิเกอร์แมนไม่ใช่อันเก่า
สวัสดีครับ ชื่อไททันสปิเกอร์แมน อันนี้มาสองตัวเลย
มา เราจะจัดการเลย
มาดิจีแมน วายลูกน้องมีบท
อยู่ดีๆก็ทิ้งกันอย่างนั้น
หน้า
อย่างนี้ก็
มาตีกันดีๆ เจ้าจีแมน
มาเลย ไม่ต้องโชว์เท่
มาเลย
เฮ้ย
เชื่อ ยิงกระโปง ระเบิดสามอันเลย ตาย
ตาย
เย้
เปิดไปเลย
อุ้ย
อย่าเลยจับเลย
เฮ้ย กด ฟู เอา ทำไมมันมีเสียงน้ำ เฮ้ย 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 อ้าว
ตายซะ
เฮ้ย ฟาดมาเลย ฟาดมาเลย เออ เอามาเลย เออ เอาเลยเพื่อน เอามัน อัดมัน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวัง จ้า แทง
เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย เออ ตายเลย หายใจหน่อยก็ได้นะเพื่อน เป็นไง ตาย
น่าจะเละแล้วเฮ้ย
ตาย อ๋อ มีร่างใหม่
สกิบิกี่ตัวเล็กนี่
ระเบิดใส่มันที่มันเลย
ไปเลย
ไป สวัสดีครับ รออะไร เพื่อนนายไหวไหม เฮ้ย ตก เออ เออ โอ้ ว่าย ว่าย เออ ปืนหลุดเลย
ฉันยังไหวอยู่
เป็นไงไหวไหม
พวกนายไม่ต้องห่วงฉัน
อย่าฝืนเพื่อน
ถึงฉันจะแขนขาดฉันก็ไม่เป็นไรหรอก
นายไม่ไหวนายอย่าฝืน
ไหวไหมกู ไม่ใช่หรอก
ต้องไหวเหรอ
แขนขาด
มันแย่มากๆ
เอา
อ้าว
โอ้